สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะหมอแจนจะเช็คพลังงานเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนของคุณ คนที่เชื่อมโยงส่งพลังงานมาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตก รายละเอียดจะอยู่ใต้ description นะคะ หรือใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะ ตอนนี้ถ้าใครนะคะอยากร่วมบุญนะคะกับหมอแจนและดูดวงราคาพิเศษนะคะ ราคานั้นแล้วก็อยากโอนเงินเพิ่มร่วมบุญก็โอนยอดมากเกินกว่านั้นได้นะคะ เราจะทอดกฐินกันเนาะเพื่อนๆนะคะ ให้ไปฟังรายละเอียดนะคะ ในคลิปที่ร่วมบุญราคาพิเศษนะคะเพื่อนๆนะ แอดไลน์ ไอ ดี มานะ ขอคนที่พร้อมโอนนะจ๊ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินทรายสัญญาณพลังงานคนของคุณนะคะ ที่ส่งมาถึงไพ่แล้วหมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่ว่าคนของคุณเป็นอย่างไรนะสถานการณ์ตอนนี้นะแนวโน้มในอนาคตหมอก็จะทำนายไว้เลยนะคะ ส่วนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นให้คุณนะคะ เอาไปเทียบเคียงกับสถานการณ์จริงว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะ เข้าใจตรงกันนะ แต่ถ้าใครอยากเอาคำตอบเป็นของคุณเองนะคะ เช่น โอเคนะ คนคนนี้กำลัง เอ่อ ปรับเปลี่ยนนะคะ นิสัยส่วนตัวของเขาอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อ ให้นะคะ คุณและเขาเนี่ยสามารถยอมรับตัวตนและนิสัยซึ่งกันและกันนะคะ ข้อดีและข้อเสียของกันและกันได้นะ จะสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคตได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน การไม่ยอมรับความเป็นตัวตนของกันและกันอย่างสุดโต่งนะคะ ไม่มีใครหรอกนะคะที่ ในครั้งแรกที่เรายังไม่รู้จักนิสัยใจคอกันดีพอหรือยังไม่เรียนรู้นะคะ หรือยังไม่เคยไปออกเดทกัน หรือไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ทางออนไลน์ เป็นความสัมพันธ์ทางไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะคะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณอาจจะปรับ เปลี่ยนอะไรความคิดหรือมุมมองของคุณใหม่นะคะ หรือคนของคุณก็ได้ก็ด้วยเช่นกันนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะ เพื่อคุณสองคนเนี่ยนะ ตัวเขาบอกว่าตัวเขาอะ อยากจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์เขาอะยังคิดว่าคุณอะเป็นคนที่นะมาเติมเต็มแล้วก็เป็นความสุขให้เขา เขาอะอยากได้คุณมาเป็นคนที่ในครอบครัว เป็นคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย เป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เขามองภาพความสุขนั้นซึ่งมีคุณร่วมอยู่ในนี้ได้ในนี้ด้วยนะคะ บางครั้งเขาอาจอยากจะบอกว่าโอเค นะเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะคะจาก ที่เมื่อก่อนนะคะอาจจะ การที่มีครอบครัวมีความรักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการเพราะเขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นคนที่เอาชนะใจเขานะคุณมาปรับเปลี่ยนความเชื่อหรือความคิดเรื่องความรักการมีครอบครัว นะหรือการอยู่ด้วยกันหรือการคบหาดูใจเปิดโอกาสให้ตัวเองคนใหม่เนี่ยนะเมื่อก่อนเขาไม่ได้คิดสิ่งนี้แต่ความรักของคุณนะคะสามารถเอาชนะใจเขาได้เขาย้อนคิดสิ่งต่างๆ ที่เขาเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองดื้อดึงนะคะหา หาแบบว่าเรื่องยากๆอ่ะให้คุณนะคะคล้ายๆเหมือนว่าเอาแต่ใจตัวเองแล้วหาเรื่องให้คุณดูแลนะตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนเป็นเป็นการทดสอบอะนะคะ ความรู้สึกของคุณอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า นะเขาไม่ได้อยากอืมเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะอยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่มีความสุขเขาอยากจะเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์คนคนนี้เขามีหวังนะนะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แล้วแหละ เขามองภาพในอนาคตนะคะตอนนี้เขามี energy ที่ไม่ดื้อดึงและมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำมีความกล้าหาญบางคนอาจจะไปเจอคนที่มีลักษณะ ทำงานที่ตำแหน่งสูงๆองค์กรใหญ่ๆหรือชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะคะเขาบอกว่านะตอนนี้เขาไม่ไม่ไม่ทดสอบคุณแล้วเขายอมรับแหละว่าโอเคคุณอะเป็นคนที่ผ่านในกระบวนการที่เขาทดสอบมาทั้งหมดนะคะเรื่องราวต่างๆนี้มันอาจจะทำให้ชาวธาตุดินบางคนนะคะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น energy toxic เป็นวิบากกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเขาอาจจะยังไม่ตื่นรู้นะคะตอนนี้เขาตื่นรู้แล้ว นะคะอุปสรรคและปัญหาต่างๆมันดีขึ้นต่อเมื่อคุณและเขาได้ห่างกันไปนะคะไม่ไม่แน่ใจว่า บางคนหกวันหกสัปดาห์หรือหกเดือนนะคะไม่เกินนี้นะ นะคะเขาบอกว่าณจากนี้ไปนะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะจะหมุนมาเข้าข้างคุณ นะคนคนนี้ จะพูดนะความรู้สึกคือเขามีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่เขาจะพูดตรงพูดจริงนะพร้อมนะคะที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ที่มันนิ่งมันเงียบมันหยุดนิ่งนะเขากับคุณอาจจะเครียดหรือวิตกกังวลและก็คุณนะไม่ยอมอยู่ใต้ under ในสถานการณ์นี้แล้วไม่อยู่ไม่ยอมอยู่ใต้ในอำนาจความรักความสัมพันธ์ของคนคนนี้แล้วถูกใช่นะถูกใช่ไหมคะ คุณหันกลับไปโฟกัสนะการงานการลงทุนและไปโฟกัสตัวของคุณเองและคุณก็พยายามอยากจะตัดใจจากคนคนนี้ให้ได้นะคะเพื่อนๆแต่แตกต่างจากคนคนนี้คนคนนี้พยายามอยากจะสู้ในความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็ เขารู้ว่าตอนนี้ตัวคุณนะคะบล็อกหรือนะมีอะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้เขาเข้ามานะ เอ่อ พูดคุยหรือสานความสัมพันธ์นะ คือเหมือนว่าคุณไม่เปิดใจให้เขาแล้ว ปิดใจตัดสินใจแล้วว่าไม่อยากเอาไม่อยากเอาเขานะคะเพื่อนๆนะ แต่ชาวธาตุดิน คนคนนี้ยังมั่นคงอยู่กับคุณ แล้วก็คิดว่าจะทำอย่างไรนะคะ ที่ นะอยากจะบอกความรักความรู้สึกหรือเขาจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์ ในขณะที่เขารู้สึกว่าหวาดกลัวนะคะ ตัวคุณเขาลังเลใจเขาไม่แน่ใจเพราะคุณกำลังมีกำแพง แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ safe zone ปลอดปลอดภัยของคุณ เขาจะสู้และจะฟันฝ่ากำแพงนั้นนะคะ เพื่อ ให้คุณและเขาได้กลับมาพูดคุยและคืนดีนะ ในความที่แบบเออไม่แน่ใจว่าในความกลัวแบบว่าถ้าเขาทดลองทำสิ่งนี้คุณอะจะให้โอกาสไหม จะให้โอกาสรักเขาไหมนะคะ เขากำลังคิดวนเวียน เพราะตอนนี้เขาอะมองที่ในความสัมพันธ์แล้วเขา ไม่แน่ใจว่าตัวคุณอะยังคงรักเขาไหมนะ เพราะตอนนี้คุณน่าจะเงียบและคุณอะ ไม่ได้แสดงออกอะไรหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารถึงเขาแล้วหรืออะไรเพื่อนๆนะคะ เหมือนว่าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณตัดสินใจตัดเขาออกไปจากความรักความสัมพันธ์เช่นไม่ติดต่อสื่อสารไม่พูดคุยไม่ให้ไม่ให้คุณเห็นอะไรเลยทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกไม่ได้โหยหาเขาอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะชาวธาตุดินนะคะแต่คนคนนี้ยังรักและยังคิดถึงคุณนะเพื่อนๆนะคะ energy นี้แหละ ถึงแม้มันจะคิดว่าคุณอาจจะคิดว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะใครบางคนเนี่ยจะปล่อยตัวเองจากความเป็นอิสระ นะความเป็นอิสระจากอะไรล่ะคะความเป็นอิสระจากความกลัวความเป็นอิสระจากการที่คิดว่าไม่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์เจ็บปวดเสียใจเอาภาพความหลังครั้งเก่านะคะและเขาก็หลบหลีกหรือหนีนะหนีออกไปจากความสัมพันธ์เช่นไม่อยากคอมมิตเมนต์ไม่อยากผูกมัดนะทำอะไรลับหลังหรืออะไรก็แล้วแต่หรือสวมหน้ากากในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือปฏิเสธตัวเองว่าไม่ได้รักคุณนะคะไม่ได้อยากเจอคุณเนี่ยเขามั่นคงต่อคุณนะคะเพื่อนๆเนี่ยคนคนนี้นะรักคุณมั่นคงเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคนคนนี้ นะตอนนี้ ในการตัดสินใจในความเงียบครั้งนี้ที่คุณและเขาเงียบไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาใคร่ครวญและไตร่ตรองแล้วนะคะว่าเขา ไม่อยากอยู่โสดแหละไม่ได้อยากอยู่คนเดียวเขารักคุณและเขารู้สึกว่าคุณกับเขามี energy ที่ตรงกันคุณและเขาน่าจะเป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่กันสิ่งที่เขาคิดรู้สึกนะคะเพื่อนๆตอนนี้เขาอะนะเจ็บปวดเสียใจที่เขาอะอยู่ห่างไกลกับคุณแล้วก็ มันมีความรู้สึกว่านะเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้คิดว่าตัวคุณเป็นตัวเลือกหรือทางเลือกนะคะเพื่อนๆเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่สำคัญแล้วก็รัก เขาอยากมีความสุขนะเขาอยากเจอคุณและอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยากบอกรักและอยากให้คุณอยู่ตรงนี้คุณเป็นความสุขของเขานะเพื่อนๆนะคนคนนี้จะทำงานในความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะจากนี้ไปสองวันสอง สอง สองนาทีสองชั่วโมงสองวันสองสัปดาห์นะคะคุณจะได้เจอหน้าคนคนนี้และคนคนนี้นะคะจะต้องแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกความหลงไหลความคลั่งไคล้มันจะมีความมั่นคงในการหมอหมอรู้สึกว่าชาวธาตุดินคุณจะได้คอมมิตเมนต์นะ นะคุณจะเริ่มต้นคบกับคนนี้แบบจริงจังชัดเจนนะหมอเชื่อเลยคือมันเป็นการตัดสินใจที่รอคอยมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วในความห่างในการทบทวนตัดสินใจคือไม่มีใครอ่ะดีเท่าคุณคนคนนี้เปิดใจแล้วนะคะไม่ว่าใครจะไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาลดอีโก้ของเขาลงและเขานะคะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมี energy ที่ไปข้างหน้ามีความตื่นเต้นมีความตื่นเต้นมีความสุขมีความสนุกสนานและมี passion ต่อกันนะคะเขาจะทำงานในความสัมพันธ์นะเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะนะอันนี้เป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเอาคำตอบเป็นของคุณเองนะคะก็แอดไลน์ ไอ ดี ดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนได้นะโปรโมชั่นที่ทำบุญกฐินนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูดวงส่วนตัวสามสิบนาทีนะเดี๋ยวหมอจะให้คิวเองว่าวันไหนที่ว่างนะจ๊ะแล้วก็ส่วนคุณจะโอนยอดเพิ่มจากนั้นก็คือเป็นการทำบุญร่วมกับหมอแจนนะจ๊ะเพื่อนๆตอนนี้ยังมีคิวอยู่ให้แอดไลน์มาได้นะคะเพื่อนๆเนาะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ